สองสีสวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ มาเล็บสวยๆแบบนี้นะคะ
เออหนูว่าหนูใส่ข้างนี้ดีกว่าวะ
ก็คือลิปต่อเล็บนั่นเองนะคะ
อันนี้เดี๋ยวมุมดีดี เจ๊เจ๊สิเอาอันนี้ใดต่อ
อืม
อันนี้โชว์ไหม นิ้วสี่
โอ้
นิ้วสี่หนักกว่าเก่านิ้วนาง
อ๋อนิ้วไหนก็ได้หมดนั่นแหละ ต่อได้หมด เอ๊ะ แต่ฉันไม่ชอบ
ค่ะพี่น้องหลังจากที่เราเตรียมหน้าเล็บแล้วนะคะเราก็ใช้แอลกอฮอล์ไล่ความชื้นทาไล่ความชื้นทา primer แล้วก็ใส่ฟอร์มเป็นเลิศเพื่อความรวดเร็วนะคะอ่ะในคลิปนี้นะคะพี่น้องก็คือเป็นเกียรติเป็นศรีอีกแล้วนะคะ ก็คือครูพี่ป้อมนั่นเองนะคะเป็นเอ่อผู้ต่อให้เรานะคะได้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 รับเล็บสวยงามจากช่างใหญ่ของเรานี่เองนะอันเล็บนิ้วนางที่เห็นเป็นหูหูนั่นคือเกิดจากโดนตะไบนั่นเองนะคะอ่ะเราก็จะรักไก่โดยการโปะไว้เลยฮะอืมอ่ะอันนี้เฮาสิเอาเกือบสุดฟอร์มไปเลยฟุดฟอร์มไปเลยในคลิปนี้เฮาสิเฮ็ดเอ่อต่อเล็บแบบยาวสุดฟอร์มและพิเศษอีกก็คือทรงคอฟฟินนั่นเองค่ะพี่น้องอ่ะวิธีการต่อก็คือกะอะคริลิกบอลแรกเลยนะคะให้ได้ขนาดกับความยาวที่เราต้องการได้เลยนะจ๊ะแปลว่าเฮาต้องแบบว่าตักมาหลายโลดพี่น้องสิได้แล้วไวๆสิได้บ่ต้องมาแบบโปะตาบเทื่อละก้อนเทื่อละก้อนอืมนั่นแหละวางระหว่างอ่ารอยรอยต่อของเล็บแล้วก็ตรงช่วงฟอร์มนะคะหลังจากนั้นเราก็กดให้ยาวมากกดให้ยาวมากแต่ถ้าปลายบางแบบที่เห็นครูพี่ป้อมเขาก็เสริมอะคริลิกเข้าไปเนาะค่ะแต่กะบ่มีหยังผิดบ่มีหยังถูกที่ว่าถ้าเราบ่สามารถที่สิกะระยะก้อนได้เราก็เติมได้ค่ะพี่น้องบ่เป็นหยังอ่ะหลังจากนั้นเราก็ใส่อะคริลิกตรงข้างเล็บตรงข้างเล็บตรงจมูกเล็บนั่นเองนะคะเพื่ออะไรเพื่อเอ่อพอเราต่อเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยตรงรอยต่อตรงเนี้ยมันสิแตกง่ายเราก็สิล็อกรอยต่อก่อนค่ะอันดับแรกเลยล็อกรอยต่อให้เขาแข็งแรงก่อนหลังจากนั้นเราค่อยมาเฮ็ดหลังเต่าก็ได้คือกันค่ะแต่ในคลิปนี้เนาะค่ะครูพี่ป้อมเพิ่นใส่ก้อนใหญ่ฟ้าวแล้วฟ้าวแล้วก็คือใส่ตั้งข้างๆนั่นแหละแต่ก็แบบเสริมตรงกลางเต็มเรียบร้อยเลยนะคะฟ้าวแล้วอ่ะโอเคก่อนต่อไปนี่สิจบโคนไปเลยนะคะครูพี่ป้อมสวดลวดมักอ่ะใส่บัดทีนี้เฮาพอเราใส่แล้วตอนนี้เต็มโคนแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าเราก็ยังต้องเสริมเนาะค่ะเราก็เช็กเบิ่งว่าอ่ะตรงใดบางตรงใดบ่หนาตรงใดบ่ได้เคิร์ฟเราก็เสริมเข้าไปนะคะ อ่า บางเทื่อเราเนาะค่ะ กับพี่น้องก็ อ่า เสริม เสริมอย่าให้ ถ้าเรายังไม่ชำนาญมากนะ เสริมขึ้นมาให้เราแบบว่า ถ้าเรายังกะไม่ถูกเนาะ เราก็เสริมขึ้นไปเพื่อให้เราสบายใจว่าลางเทื่อคันมันบาง คันมันเป็นหลุมเป็นบ่อซี้ พอเราตะไบซี้ เราสิตะไบจนบางเกินไปเนาะค่ะ เพราะว่าตรงหลุมตรงบ่อยังเห็นอยู่ซี้แหม เราก็เสริมตรงหลุมตรงบ่อให้อะคริลิกเรียบเนียนแบบนี้นะ เห็นบ่ นี่ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากๆ ฟอมวาซานี่เพิ่นติดดีดีพี่น้อง แล้วก็ได้ทรงกระบอกสวยสวย เออ เพิ่นสร้างสรรค์อยู่เดะ ฟอมเพิ่นนี่ ไอ้ปีก มีปีกด้านล่างเพื่อเพิ่มพื้นที่กาวจะได้แน่นๆนะคะ ก็ดีอยู่ พี่น้องไปซื้อใช้ อ่ะ บ่ได้เป็นแบบอิหยังกับเพิ่นเดะ แต่ว่าแบบว่ามันใช้ดีก็เว้าให้ฟังนะคะ อ่ะ อันนี้ก็สิเสียงแหบๆจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง สองสีก็แบบว่า อ่า ไม่ค่อยนอนเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ โอเค ต่อไปเป็นนิ้วสีที่เราคุยกันตอนต้นคลิปนะคะ ซึ่งเป็น เอ่อ นิ้วที่อัดแล้วก็ชัดที่สุดนะคะ แล้วก็ ก็เลยแบบว่าไม่อยากตัดทิ้งนะ เสียดาย อ่ะ วิธีการวางบอลก็วางแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนาะค่ะ เราก็ประคองให้เขาอยู่ตรงกลางก่อนค่ะ นี่ อันนี้ประคองก่อนนะคะ ประคองก่อน หลังจากนั้นพอประคองอยู่ที่แล้วเนาะค่ะ แล้วก็ค่อยกดเข้ามาตรงปลาย อ่ะ อ่า พี่น้องมีข้อแนะนำเนาะค่ะ หลังจากที่เราประคองแล้วแล้วเนาะค่ะ ให้เราเช็ดพู่กัน แล้วก็จุ่มน้ำ บัดทีนี้พอเราจุ่มน้ำแล้วแม่นบ่ อะคริลิกกับพู่กันเขา เขาสิบ่ติดกันเด้อค่ะพี่น้อง มันเป็นเทคนิค อ่ะ ก็คือว่า อ่า พอเราเช็ด เช็ด เอ่อ พู่กันเสร็จ จุ่มโมโนเมอร์เสร็จแล้ว หลังจากนั้นมันลูบได้เลย เขาจะไม่ติด เอ่อ พู่กันนะคะ คือเขาสิบ่ติดหลาย เขาสิติดแบบแทบบ่ บ่ติดเลย คันเราเช็ดพู่กันได้ดีนะคะพี่น้อง อ่ะ รวมไปถึงถ้าได้ขนพู่กันดีก็จะ อ่า ทำให้งานของเรา เอ่อ ดีด้วยนะ ล้างพู่กันให้ดู แล้วก็ อ่า คลีนอะคริลิก อ่า ตรงพู่กันให้ดีนะ เวลาเราลูบมันก็สิบ่ติดพู่กัน มันก็สิลูบง่ายลูบเนียน อ่ะ ต่อไปล็อกข้างเหมือนเดิม ส่วนลวดอีกแล้ว อ่ะ บางเที่ยก็คือสมมุติว่าหั้นเราแบบ อ่า เฮ็ดเล็บยาวเนาะค่ะ เราอาจสิแบบเนี่ยค่ะ ครูพี่ปอมเพิ่นกดอะคริลิกให้อยู่ตรงหลังเต่า บางเทื่อเรา เราก็กดให้เขาอยู่เลยก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่ อ่ะ พอเราเสริมข้างเล็บเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ตรงเนื้อเล็บและหลังต่อไปได้เลยนะคะ อันที่เห็นอยู่เนาะในทุกคลิปทุกคนสิถามว่าอธิท่าก่อนใส่อะคริลิกมันคืออีหยังครับคุณครู ก็คือว่าคือ primer คือ primer ค่ะพี่น้อง primer ก็เหมือนตัวแบบช่วยในการเสริมอะคริลิกกับเล็บจริงให้เขาแบบติดทนนานมากขึ้นนะ ถ้าเราบ่ใส่ก็คือเหมือนแบบเหมือนบ่มีกาวจั่งซี้แหมอารมณ์นี้ เราก็ใส่ก่อนที่เราสิจบอะคริลิกตรงโคนด้วยนะ เพราะว่าบางทีก่อนที่เราทาก่อนที่เราจะใส่อะคริลิกเนี่ยเราก็ทาใช่ไหม แต่บางเทื่อเขาเขาถูกลูบออกไปจากพู่กัน เวลาเราลูบเล็บอะคริลิก หรือบางเทื่อเขาก็อาจจะแห้งก่อนที่เราสิใส่ก้อนสุดท้าย ดังนั้นก็แนะนำให้ใส่ ใส่แล้วเขาก็สิช่วยในการแบบเหมือนเสริมการยึดเกาะได้ดีขึ้นนะ อ่ะ โอเค เว้าแบบว่าเพลินๆไปก็แล้วแล้วนะคะ แล้วๆ อ่า สวยงามมากค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆ ครูพี่ป้อมทุ่มทุนสร้างมากๆค่ะ อ่ะ เบิ่งเคิร์ฟข้างค่ะพี่น้อง อืม เบิ่งด้านล่างนั่น โอ้ย คั่นเวลาด้วยการล้างพู่กันนะคะ ตอนนี้ ณ ตอนนี้ล้างพู่กันอยู่นะคะ อ่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ในคลิปนี้เราก็สิแบบว่า อ่า ดู ดูด้าน ด้านบนแล้วนะ แล้วก็มาดูด้านข้างด้วยนะ อันนี้แบบอัดด้านข้างมาให้ดูด้วยนะคะ วิธีการใส่แล้วก็วิธีโปะ แล้วเราก็สิเห็นเลยว่า โอ้ อะคริลิกคือไหลเยิ้มดีแท้ว่าซั่น อะคริลิกไหลเยิ้มมากๆ แต่ว่าถ้าเราแบบว่าจัดการเขาทันมันก็ ก็ไม่ได้มีปัญหานะคะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เขาไหลเยิ้ม อ่ะ ไหลแล้ว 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 นี่ประคองไว้ก่อน <laughs> ประคองไว้ก่อน <laughs> อ่ะ ประมาณนี้แหละ เวลาใส่อะคริลิกนะคะ พี่น้องเป็นเรื่องปกติที่เขาจะไหลเยิ้มนะคะ อ่า อ่า อันนี้ เพราะอันนี้ครูพี่ป้อมยังบ่ทันได้เซตพู่กันนะคะ อ่ะ จังหวะใดสิเซตพู่กัน ตอนนี้เริ่มติดพู่กันแล้วนะคะ เห็นบ่ พู่กันเริ่มอ้าอ้า อ้าอ้าแล้ว บัดทีนี้ครูพี่ป้อมก็จะล้างพู่กัน แล้วก็จุ่มโมโนเมอร์มา แล้วก็ค่อยมาลูบเห็นบ่ เนียนเลยค่ะพี่น้อง เนียนเลย เนียนเลยจริงๆ อ่ะ ก่อนถัดไป เติมไปค่ะ อาเกียร์ถอย อะขออนุญาตทีที ก็ต้องขอโทษจริงๆที่บ่ได้ให้เห็นเกียร์ถอยนะคะ บังกล้อง ก็คือเฮาก็เอาปลายพู่กันนะคะ ดันอะคริลิกไปตรงปลายแล้วค่ะ อ่ะ หลังจากนั้นเฮาก็ทอบคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง ปรึ๊บปรึ๊บ เฉียบมาก อ่ะต่อไปเสริมข้างเหมือนเดิม อ่ะกดกดนะคะ อ่ะกดกดนะคะ อ่ะวิธีลักไก่ก็คือกดกดแปะแปะไว้แล้วก็ลูบลงมาเลยเพราะเล็บใหญ่เล็บยาวค่ะ คันเฮาแบบว่าใช้แบบว่าเสริมเสริมดันดันลูบๆไปเลย เอาบ่แล้วง่ายนะคะบ่แล้วง่าย อ่าเฮาวันนี้เฮาก็วางเลยค่ะ วางแล้วก็กดกดให้อยู่แล้วเฮาก็ค่อยลูบเอา สิแล้วง่ายกว่านะคะ เพราะว่าเล็บใหญ่ อ่า เนี่ยค่ะ เห็นบ่ ใส่ ใส่ อ่า ไพรเมอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่ อ่ะ ตรงนี้สิก้อนนี้สิเป็นความหนา แล้วรวมไปถึงช่วงของหลังเต่าด้วยนะคะ นี่ครูปอมดักไว้โหลดจะจบง่ายๆนะคะ แต่ว่าพอเราดักแล้วเราก็ต้องลูบ อ่า อ่า ก้อนอะคริลิกให้เนียนด้วยนะคะ นี่ ลูบ ลูบบ่อนใดว่าติลูบท้าย นี่ลูบท้ายมาหาปลาย ลูบข้างให้เนียน แต่บ่แม่นลูบจนกดหลังเต่าหายได้ใส่ใหม่เด้ อะคริลิกอะ อ้าว ต่อไปใส่ข้างไปนะคะ โอ้ย นี่นี่นี่บ่ทับหนัง บ่ทับหนัง อ่า ผู้ใดมีปัญหาทับหนังแน่ ผู้ใดมีปัญหาทับหนังแน่ บอกมา อ่ะ โอเค วิธีการแก้ปัญหาของการทับหนังนะคะ ก็คือว่าอย่าให้ปลายพู่กันนะคะ ไหลออกข้างนะคะ นี่นี่นี่เบิ่งนี่เบิ่งครูปั๊มสิประคอง ประคองแล้ว ประคองอะคริลิกแล้ว เห็นบ่ ก็คือว่าพู่กันเนี่ยห้ามเกยออกนอกเล็บ ให้อยู่ในเล็บอย่างเดียว แล้วก็เวลาทำด้านข้างก็เอียงเล็บ ให้เราเห็นได้ชัดๆนะคะพี่น้อง นี่ เอียงมาหาตัวเฮาเองนะคะ แล้วอะคริลิกสิบ่ทับหนัง นี่เห็นบ่ นี่ขอบ ขอบ ขอบพู่กันของครูป้อมบ่ บ่เกยขอบข้างของเล็บเด้ค่ะ เฮ็ดให้บ่ทับหนัง เห็นบ่ นี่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  อ่า อ๋อลืม slow motion ให้ดู อ่ะ ต่อไปก็เป็นการเสริมนะคะ เสริมบ่อนใดบ่ บ่อนใดบ่เรียบบ่เนียนเนี่ย เราก็เสริมดันให้รูปให้เนียนเนาะค่ะ นี่ สิได้บ่มีปัญหาในตอนที่เราตะไบเล็บเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มายนโฉมนะคะ อ่า คือปกติแล้วนะคะ เราก็จะบีบ บีบข้างเล็บด้วยนะ บีบข้างเล็บเพื่อให้ได้รูปทรงนะคะ แต่ถ้าเราใส่ฟอร์มได้ดีเราก็ไม่ต้องได้จัดการอะไรเขาเยอะมากนะคะ นี่ อ่ะ ต่อเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงาม สวยงาม ในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้อง เอ่อ วิกก็เฮ็ดเล็บไปงานเนาะค่ะ งานสัมมนาก็เลยได้แบบ ได้สวยนะคะ ได้สวย แล้วก็เป็นเกียรติเป็นศรีคุณป้อมเฮ็ดให้อะค่ะ อ่ะต่อไปเป็นเรื่องของการตะไบนะคะ อันนี้บ่ได้ตัดเสียงออก สิได้ฟังเสียงตะไบนะคะพี่น้อง
อันนั้นคือเหลางามๆแบบนั้น
ตื่นกล้องเจ้
ตื่นกล่องอะเนาะ
ธรรมชาติไปเลย
ก็ธรรมชาติแล้ว
แปลกตรงไหน
ทำไมฉันดูว่าฉันว่าฉันตื่นกล้องเออฉันตื่นกล้อง
ไม่ตื่นกล้องเจ๊
นี่หยังจะตื่นข่อยติจะบ่น่าหันหน้าไปเลยจะตื่น
แงบมานิดนึงแล้วก็ปิด
เจ็บปะ เจ็บปะอือ <laughs> เจ็บปะดิอือดิ สุดท้ายแล้วจ้า สวยมาก โอเค
ตายช้อนแบบแบบ เฉียบ
โชว์มาก
ตายไปเลย
ตั้งใจโชว์เนาะจะบอกว่าให้โชว์เลยเนาะเขาก็โชว์นั่นตัว
เออ
ปรากฏว่าเบี้ยวจ้ะถ่ายรูป โอเคมาต่อเทื่อสุดท้ายละ
อืมคร่าวๆแบบนี้
งานคราวงานคราว
งานคราว
<laughs> ใช่คลิปงานคราว
คิดงานคร่าว
แต่งตัวไปงานสารีวิกกี้แต่งตัวไปงานสารีได้งานเสย
ๆเออยุบสวย
ได้คลิปเสยพี่น้อง โอเคเสร็จแล้วค่ะ
วางไปเลย
ได้บ่จะได้ละ
อื้อหือ อุ้ยเห็นอยู่อื่นแบบปังอ่ะ
ฉันไม่หลอกลวง
ไม่หลอกลวง ปังจริงอะไรจริงนะ ใช่
ตาย
ต่อไปครูป้อมก็จะมีแต่ทรงคอฟฟี่และทรงแหลม
<laughs> No บอกว่าถามก่อนว่ามีเวลาเท่าไหร่คะคุณ
<laughs>
ต่อยาวขนาดนี้เท่าไหร่คะสองพันห้า จุกๆคิดเลยสามพันโมโนเมอร์กูเกือบหมดกระปุก แต่ถ้าพู่กันดีอ่ะมันจะไม่อมน้ำยานะ
อืม
เออมันอมน้ำยาแต่ว่ามันจะไม่ไม่เปลืองอ่ะ
อืม
เขาได้เทคนิคทาเจียเข้าไปละวิกกี้เอ้ย เบิ่งคลิปนี้จบก็ได้ความรู้มาอย่างหลายละ
ก็ยากอะ
ฮะ
ฮะ
เบิ่งคลิปนี้จบก็ได้ความรู้ไปบักอย่างหลายละ
ได้ไปย่างหลายเลยแหละนี่
อ่าไปได้ปรังโอ้ได้ลูกค้าหลายอีหลีอีหลี
แล้วก็ได้ลูกค้าหลายพร้อม ปื๊ด
มา
โอ้อ๋อพักเบรกพักแค่นี้กัน นิ้วโป้งให้เร็ว อ่อนซ้อนอืม
อันนี้บ่มีในคลิปเด้อบอกก่อน
อ่อนซ้อน
อันนี้บ่ได้มีในคลิปนะจ๊ะ อันนี้แค่พากกันเล่นๆจ้ะ
นะจ๊ะ
แต่คิดว่าคลิปนี้น่าจะมันอยู่
เออ
พากเอามันอย่างเดียวเอาห้าอย่างเดียว
อืม เดี๋ยวสิให้เบิ่งการตั้งวง
<laughs> อิหยังวะ ตั้งวงกันเนาะ <laughs> เห็นวงข่อยบ่เอา
ตั้งวง
ตั้งหัว <laughs> ลำ <laughs> ลำหมดหัวเอา <laughs> มิติใหม่แห่งการถ่ายคลิป ตั้งวง
นั่งลง
เขาก็สิว่าคือสิม่วนเนาะเขาว่าเนาะใกล้แล้วละใช่แต่ใบแบบบ่เลือดเลยนะวิกกี้มันนี่แบบ perfect มาก
อ๋อ บาทสุดท้ายติ
มาสุดท้ายสิบว่าสิบ่เลือดได้ติเลือดตอนจบแต่ก็ย้านอยู่เดะโชว์จั่งซี้คือแบบเลือดสาดค่าตั้งวงมันสิว่าเอาช่างคนนี้ต่อนะคะกูตาย
<laughs> ตาย
เวลาเพิ่นถ่ายคลิปเจ้าของเพิ่นบ่ให้เห็นหน้าเดะถ่ายคลิปผู้อื่นนี่สะลอสะแลกะเอาแต่หน้าเขาลงเว้ยถ้าสอน
อื้อหือ
อืมน่ะ
อุ้ยนี่เฉียบแห้ง
แม่นบ่โชว์อย่างคักเนาะเอา
เจ๊ขอละเมียดละไมอีกทีหนึ่งตาย ตาย
เทคนิคนี้คือ
ตายนักเรียนแห่มาคือถล่ม
ท่านี้คืออิหยัง
คือการช้อนที่แบบว่าหนึ่งเฉียบและคมไม่เป็นแง่งสองช้อนยังไงให้ไม่หักง่าย
อืม
ตาย
ตายตายตาย
ตาย
ครูก็ตายคือกัน
กูก็ตาย
สอนจนวินช่วงนี้บ่ทันมีผู้ใดเฮ็ดโชว์
อืม
แม่นบ่
หน่อยว่ามี
อืม
คนไทยหน่อย
ตอนต่อแบบขาดความมั่นใจมากเลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งว่ามีผู้ใดกล้าทุ่มเท่าเราอะ
หมดกระโปรงเป็น <laughs> หมดกระโปรงหมดกระโปรงเพราะว่ามันสิบอกว่ามันสิบอกว่าหมดกระปุกเป็นกระผงหมดกระผงเป็นกระปุกมื้อนี้แบบหลายดอกแล้วเด้วิกเป็นผีเป็นหยัง
มีเจหลายดอก
เอ้าพอบ่น้องพอบ่
เจ้าพ่อบ่
คนนี้จักหน่อยเนาะคนนี้จักหน่อยเนาะข้อยเจ้าสิโชว์แล้วก็โชว์อีกซะ
เออเลิกจบซะโอ้ตาย
แล้วแล้วอ่ะๆอ่ะเจ้าถ่ายเบิ่งเอา
โอ้ตาย
ตัวนี้บ่มีรอยเสียเลย
โอ้ตายโอ้ตายโอ้ตา
My God
ย
อืม โคนก็คือไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ
แซ่บเบิ่งเจ้าของ
สภาพดิฉัน